เพราะว่าเห็ดหนุ่มๆนี่เพิ่นสิหนัก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาหาอยากหากินคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้อง เห็ดเผิ้งทามกับเห็ดตับเต่า เห็ดชนิดเดียวกัน มาเก็บนำนายายล่ะ นาปัง เลาะนาปังแบบพี่น้อง เลาะคูเลาะคะนา หม่องใดซุ่มเพิ่นก็ออก หม่องนี้เมื่อวานนี่ยายก็มาเบิ่งอยู่บ่มีพี่น้อง มื้อนี้เริ่มออกแล้ว อุ้ย หักซ้ำ สี่ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ข้ามน้ำมานี่ก็ได้ดอกหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง ดอกที่สอง เห็ดเผิ้งทามเก็บมื้อต่อมื้อพี่น้อง เข้ามาในป่านี้ได้หลายดอกเติบแล้วพี่น้อง โอ้ พี้ดอกหนึ่ง ใกล้ๆมือยังบ่เห็นอยู่ยายก็ได้ สอง สี่ หก แปด 10 12 ดอกพี่น้อง โอ้ แต่ผัดมาหาเห็ดในดอนนี่ ได้เป็นมื้อแรก 12 ดอก ข้ามน้ำกลับขึ้นไปพี่น้อง ได้เห็ด 12 ดอก ก่อนอื่นยายก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของยาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง ยายก็มีกำลังใจถ้าได้ฟังคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์นำกันพี่น้อง บริเวณเห็ดเกิดก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เข้ามาหาในป่านี่อีกแล้วพี่น้อง ป่านี่ก็บ่ค่อยเกิด เพราะว่าดินทางเทิงมันแห้ง เกิดก็เกิดแต่ริมน้ำ เลาะริมน้ำไป ก็บ่ค่อยหลาย มีแต่ป่านั่นล่ะหมู่หนึ่ง 12 ดอกพี่น้อง โอ้ ดีใจอย่างใหญ่ยาย เลาะป่าไผ่นี่ ได้เห็ดหมู่หนึ่งจุ่มละห้าดอกพี่น้อง มีหมู่เดียวเท่านั้น ประมาณในดอนนี้เด้ เห็ดห้าหกดอก แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง สิเข้ามาหาป่านี่ ป่าดอนนี่บัดนี้ เหลืออีกสองดอนที่บ่ทันได้หา ดอนกะดอนบ่ใหญ่ ดอนน้อยๆ แต่ว่าถ้าเห็ดออกก็ได้หลายเติบอยู่ รวมกันแล้วก็สิได้เป็นตาพุ้นละ ห่าลางเทื่อก็เคิ่งตา ห่าลางเทื่อก็เต็มตาพุ้นละ ย่างเข้ามาฮอดหม่องแล้วพี่น้อง ออกบ่น้อมื้อนี้น้อ ออกบ่ได้จักเต็มตาแต่บ่น้อ เลาะนี่ก็เป็นคลองพี่น้อง เพิ่นมาจกดินไปเฮ็ดทางหั่นล่ะ ทางเชื่อมระหว่างสังคอมกับบ้านดุง มันก็จกออก มันก็เลยเป็นคลอง ก็เหลือดินบ่หลาย ก็ได้เห็ดออกก็บ่ค่อยหลายปานใด ปาดพี่น้อง เห็ด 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 ดอกใดคาดว่าสิเอามาแกงก็ตัดขาออก ตื่มกันสามดอกพี่น้องมึง โอ้ เห็ดอีหลีตัวนี้พี่น้อง ว่าแม่นใบไม้ปกซื่อๆ ตัวนี้มีเห็ดพร้อม บริเวณเห็ดเกิดพี่น้อง ได้หมอบได้คลานเข้ามาเอา บริเวณโนนนี่พี่น้องได้เทื่อละดอก บ่ทันได้ออก เพราะว่ามันก็เริ่ม มันก็แห้ง มันก็ฝนเริ่มตกมาก็บ่ค่อยแฮง บ่ทันได้ออก ฝนเร่งๆ พุ่นล่ะ เพิ่นก็สิออก โอ้ เห็นดอกเดียวคือกัน ดอกหนึ่งแล้ว โอ้ย เฝ้าแล้วพี่น้องดอก ได้มาเติมอีกสามดอกพี่น้องพุ้นน่ะ ได้หมอบได้คลานเข้ามาหาเอาพี่น้อง มีสามดอกพี่น้อง เติมสี่ดอกพี่น้อง โอ้ เห็ด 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 เห็ดเริ่มออก พุ้นน่ะ ปาด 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 เดี๋ยวซุ่มหนึ่งสี่ห้าดอกพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน เพีย ดอกดำๆ พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ เริ่มออกแล้วหม่องนี่ โอ้ ยายหมานแล้วพี่น้องเอ้ย หมานพี่น้อง หมาน สี่ดอก แปดดอกพี่น้อง ได้แปดดอก ทั้งหมดได้แปดดอก โอ้ย ออกอยู่ในโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้สองดอกจุบเจือ สิไปดอนสุดท้ายบัดนี้ มาลุ้นเบิ่งว่ายายสิได้เห็ดเต็มตาบ่ มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวใกล้สิเต็มตาแล้ว ปาด เห็ดพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ ก็มาหาเห็ดในดอนนี่ก็ได้ดอกแรกพี่น้อง ดอกแรกของป่านี่พี่น้อง ในดอนนี่ได้เห็ดสามดอกพี่น้อง คาดว่าคือสิเบิดแล้วล่ะ เอาล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง บ้านดุงเป็นอำเภอของยาย จะพามาหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งทามพี่น้อง บ้านยายเอิ้นเห็ดเผิ้งทาม ยายกะได้เกือบเต็มตา ได้หลายเติบพี่น้อง ประมาณจักสิ 2 โลพุ้นละนี่ 2 โลหรือสิ 3 โลพุ้นบุ แต่ว่าเห็ดหนุ่มๆ นี่สิเพิ่นสิหนัก ฝากคือเก่าละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง ยายกะมาอ่านคอมเมนต์ ยายกะเซาเมื่อยเลยพี่น้อง เพราะว่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่านี่เมื่อย เมื่อยคักพี่น้อง คักกว่าอันเห็ดยูคา เห็ดยูคา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ก้ม บ่ได้หมอบ ได้คลาน มื้อนี้ยายก็เข้าบ้านก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของยาย ขอบคุณหลายๆ จ้า